โอ้แม่แม่เลยอันมีน้ำใจค่ะนี่พี่ตุ้มนะคะ ซื้อ
น่ารัก
เรียกสายไหมเนาะซื้อบอกมาพอค่ะ
เสร็จยังอ่ะ เสร็จยังคะ เสร็จยังคะ
พอ พอพี่ตุ้มซื้อสายไหมมาฝาก
นี่บางคุณตุ้มเขารักแม่นะเขาบอกว่าเขาซื้อสายไหมมาฝากผอพอ
มันเล็กอะพอ
พอม้วน ทุกงานเลยพอม้วนให้ทุกงานเลย
ใคร งวดหน้าใครอยากได้เล่นเด็ดอย่าอย่าลืมนะคะ เนี่ย
เจ้าแม่
มีดอกไม้ธูปเทียนมา พร้อมมากค่ะ มีพ็อปเต็มหัวนั่งตรงนี้ก็ได้มาปางเนี่ยเก้าอี้พอเนี่ย
อ๋อดอกไม้มันหัวปางเมื่อคืนปางมันบอกอีดอก
เออ เออ
ปางมันบอกอีดอกนี่
ฮะ
เขาบอกว่า พอแปะดอกไม้นี่นะทำให้อ่าไม่ได้ดูไรอันเขาก็เลยด่าดอกไม้ที่หัวเขาอะ แต่ว่าพี่ตุ้มอยู่ตรงนั้น
อีดอกนี่
พี่ตุ้มตกใจ ด่าฉันหรือเปล่า
ใครจะเอาอะไรใหญ่
ป้าบอกว่าไงพี่ตุ้ม
ไม่ใช่
มา
ปางบอกว่าอีดอกนี่
ปางเธอว่าใคร
รับแล้ว
ไม่หนูพูดแล้วหนูจับบนหัวอีดอกนี่ไม่ได้ใช้เลย เว้นวรรคนานไปหน่อย
ทำให้ทำให้พี่ตุ้มเข้าใจผิด
ตกใจคิดว่าพูดไม่พอ
เออ เออที่ว่าพูดพอจะดูท่านหน่อย เป็นไงพอคนมีน้ำใจ
มันมีน้ำใจค่ะ
ซื้อโรตีมาฝาก
กำลังจะบอกซึ้งในพระคุณที่หนุนนำซึ้งมากค่ะ
แก้วมา
หามาเป็นแม่แก้ว
นึกว่าแม่แก้วมาไงหนูบอกว่ายักษ์ไหนบอกแม่แก้วไม่มาไหนนั่นใช่พี่ตุ้ม
เนี่ย เนี่ยเดี๋ยวดูแม่แก้วเต้นนะเวอร์ชันลุงจำจำเนียอะไรนะลุงชำนาญ
คุณชำนาญ
เดี๋ยวเวลาเขาไลฟ์สดเขาจะเต้นไปด้วยค่ะคนนี้ค่ะ วันนี้แม่แก้วมันจะฆ่าคนใหม่
อ่าใครจะเอาเอาเอาไหมเอาเปล่าเอาไม่น้อยเอา
เอาใครจะเอายกมา แน่พอแจกเขาหมดแล้วตัวเองไม่ได้กินห้ามชักมา
ไม่ได้กินอ่ะใช่ใช่ครูเกดยัง
เด็ก เด็ก เด็กอนุบาลอ่ะ มันมีขนมแจกเพื่อนประมาณนี้แหละแจกเสร็จหมดตัวเองอด
ตายลืมลืมมวนน้ำลายปุ๊บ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 อ่ะ
เลี้ยเลี้ย
อันนั้นได้ไหม
ผมคอเลย
เออคุณน้อยค่ะ
มาป้ามาขมคอเลย
ขาขา
อ้าว มีคน
ลูกค้า
มีออเดอร์
ลูกค้าแล้ว
ลูกค้ามาพอ
พอลาออกเถอะ
ลาออก
ใส่ใส่สามเส้นพอใส่สามเส้นพอ
โอ้ใส่สามแสนพอโหภูเก็ต
พอเมื่อกี้พอไปห้องน้ำมาไม่ใช่เหรอ
เอ้ยล้างมือแล้ว วันนี้ซื้อกิตตันล้างมือนะ
เอ้ยแม่
ลูกค้า
ไม่อุ้ยติด
ลูกค้ามารอลูกค้ามารอ
เข้าแถว เข้าแถวเข้าแถว
เฮ้ยน่ารักที่สุด
ให้เกียรติอันนี้ผอเป็นคนห่อไม่จ่ายตังค์
พอบอก พอ
ไปดีกว่า
พอบอกลืมบ้วนน้ำลายนะไอ้พี่อ้อย
แถวหนึ่งออกแถวสองจะเข้า
ไปดีกว่า
พี่อ้อยพอบอกลืมบ้วนน้ำลายใส่
ไอ้น้าของแกตำรวจเยอะ
พอ อย่าอย่าให้เท่าผอก็แล้วกันพอแล้วนะ
เอาพอบอกว่าใส่สามเส้น เขาบอกว่าไส้เยอะๆพวกนี้
โอ้ยที่ดูเถอะดึงจนสุดทางอ่ะจน
ยายมันแบนแหมเอ้ยเดี๋ยว
จนขาด
มี
ฉันฉันให้เธอเยอะเธอก็ว่าฉัน
ลำเอียงใช่
เออ
ขี้เกียจเอาแป้งหนา
ไหม
แม่
อีก
พี่ตุ้มก็ซื้อมาฝากนะคะซื้อมาฝากพอหอ
ลองไม่ต้องเอาเส้นเยอะมันจะเป็นเบาหวานซะเยอะนะ
ตัวเองจะได้กินไหมเนี่ยห่อเสร็จเนี่ย
เอาสามเส้นพอไหม
สามเส้นนั้นไม่เข้าอะไร
แค่นี้พอไหม
มีคนรอคิวเยอะ
โอ้แม่ดอยบอกแกยากกินน้ำเปลือก
กินอะไรแล้วทั้งเปลือก
เกาลัดเกาลัดเหรอ
เกาลัด แม่ดอยบอกแกไม่ได้เคี้ยวเลย
ให้ญาติแกะให้เลยญาติญาติฟันเธอแกะอีก
บ้าเขาให้อมทั้งคืน
อีกก็เวอร์ไป
เอ้ยกว่าจะ
เช้ามาละลายเลยพอดี
เนี่ยเม็ดนึงก็เป็นชั่วโมงนะเนี่ยแก
แม่แม่แอลอยู่ใกล้ระวังผมสีม่วงร่วงใส่นะ
เขาไม่มีอันนี้เหรอนี่ไงเขามีที่แกะให้
ทำไม่เป็นมีเขามีที่แก
เขามีที่แกะไม่เป็นไม่เป็น
ไม่หนูแกะให้
อ้าวใครจะเอาหยิบอ่ะ
ตอนนี้บรรยากาศหน้างานนะคะ
ไปอาไม่ตู้
รอไรอัน
โอ้โหใช้แรงเยอะ
แม่แม่บอกรอไปกินไป
ฟางเอามาตั้งสองอันน่ะ
ไม่ต้องแปลกใจเลยทำไมอ้วนขึ้น เนี่ยบำรุงกันอย่างเงี้ย พอกินเสร็จเอ่อหลังจากไรอันแสดงเนี่ยแม่หิวอีกแม่ร้านข้าวต้มไหมวันนี้แม่ร้านข้าวต้มไหม
ร้านข้าวต้มอีกแล้วไปร้านข้าวต้มอีกแล้ว
จะร้านข้าวต้มกัน
เอาหนูต้องกินแล้วเนี่ย
ร้านข้าวต้มแล้วนะ
ใช่
ร้านข้าวต้มร้านที่หนึ่งบ้านไปร้านข้าวต้มร้านที่หนึ่งลาบยโสธร
บางบอกว่าเคยไปมาแล้วอร่อย
มี ผมเคยกินอร่อยมาก
เปลี่ยนได้เนี่ยคนรู้ว่า
อร่อยมากเลย
เปลี่ยนได้แล้วคนรู้ว่าใช้ซ้ำ
ร้านนี้แน่นะ
ลาบยโสธร
โอ้
ครูเกด
ยนะ
เปลี่ยนได้แล้วเนี่ยคนรู้ว่าใช้ซ้ำแล้วเนี่ย
ทำไม
ชื่อ